แพท ณปภาเปิดใจรักครั้งใหม่วันนี้มีความสุขแล้วเขากราบเท้าทุกวันรักและเคารพอยากอยู่ด้วยกันนานๆพร้อมทำท่าประกอบเรียกได้ว่าเป็นคุณแม่สุดสตรองสวยเก่งสำหรับแพท ณปภาตันตระกูลที่เธอนั้นนับว่าเป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวที่เสน่ห์แรงมากคนหนึ่งของวงการบันเทิงมีหนุ่มๆเข้ามาขายขนมจีบอยู่ไม่ขาดล่าสุดสถานะตอนนี้กำลังคบหาอยู่กับหนุ่มรุ่นน้องที่อายุห่างกันถึง14ปีโดยนี่เป็นครั้งแรกที่แพทจะมานั่งเล่าถึงความรักครั้งนี้ให้กับทุกคนได้ฟังกันในรายการซานิเบาได้เบาในช่วงหนึ่งของรายการสาวแพทเผยว่าความรักที่ผ่านมาแพทผ่านความรักมาแล้วหลายรูปแบบตั้งแต่ที่เรียกว่าไฮโซจนคนบ้านๆจะเอารถอะไรแพทนั่งมาหมดแล้วตอนแรกก็นั่งรถเฟอร์รารี่อยู่ดีๆแล้วไปนั่งเวฟ125จากไฮไฮแล้วมาเลือกเบเบเพราะใจล้วนๆใจมันบอกว่าใช่ก็ไปเลยให้กีนำทางเลยและมันก็ทำให้แพทรู้ว่าต่อให้เป็นระดับไหนสุดท้ายถ้าไม่ใช่มันก็ไม่ใช่อยู่ดีตอนที่คบไฮโซแพทก็ทำตัวไม่ถูกเพราะแพทเป็นคนบ้านๆและยังเล่าถึงความรักครั้งใหม่ล่าสุดว่าคนนี้ห่างกัน14ปีเขาขอให้เปิดตัวทุกวันจนเรารำคาญคือเริ่มต้นคือแพทไปดูรายการหนึ่งส่งมันได้เขาเป็นเด็กเรืออยู่บนเรือยอชต์เขาทำอยู่ที่ภูเก็ตมันเหมาะกับนับแต่ได้เองหัวเราะคุยแล้วส่งรูปน้องให้เขาก็นิ่งก็เลยบอกว่าคุยกับเราก็ได้ตอนแรกกะเอาไว้เป็น connection คุยไปคุยมา1ปีเฉยแล้วเขาก็ทิ้งงานที่ภูเก็ตมาอยู่กรุงเทพกับเราที่อยู่กับคนนี้นานเพราะเขาทำให้ทุกอย่างถ้าถอดกางเกงแพทออกจะเห็นว่ามีแผลกดทับเพราะเขาทำให้ทุกอย่างขนาดละเมออยากกินถั่วแระญี่ปุ่นเขาก็ไปซื้อให้แพทเป็นคนที่ชอบคนง่ายแต่รักคนง่ายกับคนนี้สถานะก็ไม่ให้แต่เขาก็อดทนคือแพทไม่ได้ปิดไปไหนมาไหนด้วยกันตลอดแค่ไม่ได้เปิดถ้ามันจะใช่ก็คือใช่และนี่ไปดูหมอมาเขาบอกว่าแพทจะแต่งงาน2ครั้งและเขามีหวังคิดว่าใช่แน่ๆและหลังๆแพทเป็นแม่ที่ไม่รู้ว่าลูกต้องใส่ชุดอะไรไปโรงเรียนเพราะเขาเป็นคนทำให้หมดเลยมีวันหนึ่งทะเลาะกันเลยบอกว่าจะดูแลลูกเองแล้วครูไลน์มาบอกว่าน้องเรสแต่งตัวผิดเพราะเราจำไม่ได้แล้วง่ายว่าลูกต้องใส่ชุดอะไรและน้อยใจลูกมากคือลูกชอบพูดชอบบอกเขาก่อนแพทไม่ชอบไม่ happy ก็บอกให้เขาบอกแม่แต่ที่ลูกไม่บอกเพราะแพทห่วงลูกไม่อยากให้ลูกมีแฟนตอนที่เขามาบอกว่ามีแฟนแพทน้ำตาคลอเลสก็เลยสนิทกับเขาแพทห่วงลูกมากไม่อยากให้ลูกคุยกับเขามากถ้าคุยมากแม่จะไม่คุยกับเขาอีกนะวันนี้แพทเลือกแล้ววันนี้มีความสุขแล้วและระหว่างนั้นถามว่าเขานวดเท้าให้แพทไหมงานนี้แพทณปภาบอกว่าเขากราบเท้าทุกวันใครไม่รู้แนะนำแพทห่างกับเขา14ถ้ารักและเคารพอยากอยู่ด้วยกันนานๆให้เคารพเราเยอะๆเขาคงไม่รู้ว่าจะต้องทำยังไงกราบซะเลยก่อนนอนพรุ่งนี้ดีๆกับผมหน่อยนะครับพร้อมทำท่าประกอบให้ดู